ในบ้าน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  เชี่ยเปิดได้ด้วย ไปดิ ครับ แล้วกูโดน แล้วกูโดน ลกไปหมดลกไปหมดแล้ว เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนาน และสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็มหัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจ ฉันคือเธอ คนเคยเหงา เคยรู้สึกเววา เคยมองหาความรักนั้นมันอยู่ที่ใด โลกใบใหญ่เหลือเกิน มีผู้คนอยู่มากมาย แต่หัวใจมันกลับเหงาขึ้นทุกที แต่เมื่อฉัน ได้พบกับเธอ สิ่งที่เธอให้ฉันไม่รู้มันคืออะไร โลกใบใหญ่ใบเดิม ที่ไม่เคยเหงาใจ แค่ฉันนั้นยังมีเธออยู่ตรงนี้ เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานแต่สุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจ ฉันคือเธอ เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักข้างในจิตใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้ โอ้ เธอและฉัน นับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมีเมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ โอ้ มากกว่านั้น ยิ่งมีกันและกันมากแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่ส องเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและตลอดไป แค่เธอกับฉัน เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ มากกว่านั้น ยิ่งมีกันและกันมากแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและตลอดไป โอ้ นานานา แค่เธอกับฉัน
สุขสันต์วันครบรอบ1 เดือนของเรานะครับ ที่รัก
ค่ะ
อยู่กับเขานานๆนะครับ อยู่น่ารักแบบนี้ไปนานๆนะครับ
ค่ะรักมากค่ะ
รักนะครับ
รักเหมือนกันค่ะ
เมื่อก่อนเคยร้าย แบดบอยดูคล้าย ก็อยู่ลอง look into my eyes สบายให้ตายตายตายเล่นแต่บทผู้ร้ายตอนนี้เป็นเสือสิ้นล You look into my eyes สาบานให้ตายตายตายฉันผ่านมาหมดแล้วตอนนี้โคตรจะสุดแล้วแต่ตอนนี้อยากจะหยุดแล้วมีเยอะมันวุ่นวายเมื่อก่อนเจ้าชวนนิยมตอนนี้เลิกแล้วตอนนี้พร้อมแค่เธอได้ไหมฉันขอร้องให้เธอเป็นคนพาเขานอน โอ้โหเมื่อก่อนญาติก็ยังระอาพี่เลยนาฬิกาบอก10 โมงเช้ายังอยู่ในปาร์ตี้เลยเจอกับเธอแล้วปัจจุบันไม่เอาแล้วหน้าที่เคยจากเป็นเสือแล้วอยู่ดีๆพี่กลายเป็นบาร์บี้เลย Hey sleep oh, oh, oh. เคยเป็นผู้ชายที่เกเรกินเหล้าเมาและเดินย่ำเป เดินไปเจอใครเขาก็บอกว่าพี่รู้อาการทรงตัวพี่เหนือการขาดคันเน แต่พอเจอเธอแล้ว baby พอแล้วไม่อยากจะเดินเซ อยากเป็นคนดีเพื่อเดินข้างหน้าใครสักคนอยากกลายเป็นคนที่โอเค ของสลีป กันละมีแค่เธอคนเดียวเท่านั้นจากเป็นเสือกันลำกลายเป็นบาร์บี้เลยเมื่อก่อนเคยร้ายร้ายร้าย bad boy ดูคล้ายคล้ายคล้าย 'Cause you long look into my eye สาบานให้ตายตายตายเล่นแต่บทผู้ร้ายตอนนี้เป็นเสือสิ้นลายลอง look into my eye สาบานให้ตายตายตายเมื่อก่อนกะลำเคยเป็นคนที่แย่ๆอาจจะมีอะไรที่ไม่แน่แน่ตอนนี้อยากบอกเอาไว้ว่ารักสลีที่แน่ๆจะขอดูแลเธอไปตลอดจากตอนนี้ปัจจุบันอนาคตจะอยู่จนไปจนแก่เฒ่าจะบอกว่าตอนนี้มีคำว่าสองเราสุดท้ายนี้ไม่มีอะไรอยากจะบอกก็ขอให้ทั้งคู่รักกันไปตลอด เมื่อก่อนเคยร้ายร้ายร้าย bad boy ดูคล้ายคล้ายคล้ายก็รู้ลอง Look into my eyes สาบานให้ตาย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 เล่นแต่บทผู้ร้ายร้ายร้าย Look into my eyes สัญญาจะมีแค่ทุนคนเดียว Hey Oh baby สลับกับสลีป งานไว แต่งมั่วเลย พอได้ปะพอได้ปะทุกคนเอาเราออกไงอะ จะหลุด พอได้ปะพอได้ปะเฮ้ย เอา ออกไหนอะออกอ๋ออย่างนี้ ฮันนี่ โอ้ย ขอเพลงเมื่อกี้ลง YouTube โอ้ย ดีเลยครับโอ้ยขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ แล้วเขากอดกันแล้วเขากอดกัน <laughs> วิ่งไปถามเขาโทษทีครับหาทางออก <laughs> อันนี้นักดนตรีหรือนักตลก <laughs> เมื่อกี้ที่ผมมั่วเลยนะแต่งแบบ เอ็งอิจฉาดิโอ้โห ซักมีเบบี้ว่าโอ้โห จะรู้ว่ากับชื่อนี้ และแกแอบทำไมก็แอบดูไงทุกคนนี่ไง นี่ก็1 เดือนที่เราคบกันแล้วนะสลิป ลำก็ไม่มีอะไรจะบอก ว่า รักนะ
สลีปก็ รักลำเหมือนกันค่ะ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป จะมีแต่คำว่าเรา
ขอบคุณ ที่ต่อสู้กันมา1 เดือนนี้ เราผ่านอะไรมามากมายจริงๆ ทั้งความทุกข์ ความสุข จะผิดหวังหรือสมหวัง ก็ขอให้มีกันอย่างนี้ตลอดไป
ขอบคุณมากนะกะหล่ำ ไม่เคยมีใครทำแบบนี้ให้กับสลีปเลย เพลงเพราะมากค่ะ
ยินดีครับ
แล้วความรักของสองคนจะเป็นยังไงนั้น ผม Sumlee ก็ไม่อาจจะตอบทุกคนได้ว่า เขาทั้งสองคนนั้น ออกไงอะ
<coughs> จะเป็นยังไงต่อไป หมดหน้าที่ของเราแล้ว อ้าว แล้วเมื่อกี้ไม่ได้ล็อกเหรอ ไปฟูดดีรออะไรอะข้าวจะหมด ให้เสียงภาษาไทยโดย พันธมิตร พี่เลขอะไรครับ
ขอโทษที่กระเป๋า
337
ไปขอบคุณพี่สำลีกันดิ พี่สำลีคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับพี่สำลีผมครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ยินดีคร
เดี๋ยวผม
นะคะขั
บ
โอนไปพี่เดี๋ยว
อบคุณค่ะ
ได้เลยครับ
เท่าไหร่ครับพี่
ขอบคุณครับ
แล้วแต่ลำเลยแล้วแต่ลำเลย ยินดีครับ
ครับพี่ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ
ครับ ขอมีความสุขมากๆนะครับสองคน
ครับ